วันนี้
เงินกระเป๋าก็
ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมมาที่ สระแก้วนะครับ ที่ศาลาลำดวน นะครับ ขึ้นไปแล้วครับข้างบน ชั้นล่างนี้ชั้นล่างนี้เก้าถุงนะครับ รอบโคนร้อย ร้อยแปดสิบนะครับร้อยแปดสิบก็ใช้เก้าถุง ข้างบนนี่ร้อย หกสิบใช้แปดถุงนะครับ ข้างบนโน้นเป็นกิ่งก้านสาขาคือกิ่งละ สามถุงมั่ง สี่ถุงมั่งนะครับ พระอาจารย์บอกว่า โอ้โห ไปหมดที่พระอาจารย์จะเอาต้นนี้ห้าแสนนะครับ หงมู่ครับน้ำยากระตุ้นการสร้างแก่นไม้กฤษณาครับ นะครับ เดี๋ยวนี้มันกลายพันธุ์หมดแล้วครับ ต้องใช้ตัวช่วยนะครับ เพราะ พันธุ์ต่างๆ พันธุ์ไม้หอม ของเรามันกลายพันธุ์หมดแล้ว ต้องใช้ตัวช่วย โอเคนะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนมาถากดูกันนะครับ ที่ศาลาลำดวน จังหวัดสระแก้วครับ ของพระอาจารย์สมหมายนะครับ
ที่เห็นจะกินเยอะ